สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ <coughs> ผมเฒ่าบรรเทิงนะครับ ไลฟ์นี้ต้องเป็นกรณีพิเศษนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยนะครับ ก็ นี่เลยนะ มี ผู้เฒ่าท่านหนึ่งนะท่านก็เป็น เอาว่าท่านเป็นคนใหญ่คนโตในหมู่บ้านคนหนึ่งนะครับ ท่านก็ บอกว่าเห็นผมเนี่ย นะทำ YouTube เกี่ยวกับเรื่องพระเรื่องเจ้า เขาก็ฝากมา เขาบอกว่าองค์ของเขาเนี่ยนะเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเขาตีไว้2.5 ล้าน นะเขาว่างั้น2.5 ล้านนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับใครสนใจนะครับเรามาดูกันนะครับว่า ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ2.5 ล้านนะครับ ท่านผู้เฒ่าข้างบ้านผมนี่แหละนะครับ รับรองว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงไม่ใช่ของผม นะครับ เขาฝากมานะเขาฝากมาเขาบอกว่าถ้าขายได้ขายเลยให้ช่วยไลค์ให้หน่อยผมก็รับปากแต่ผมไม่ได้ รับรองว่าจะขายได้หรือไม่ก็อยากจะให้เพื่อนๆดูและถ้าหากว่า เพื่อนๆคนไหนนะครับสนใจองค์นี้นะครับ2.5 ล้านครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันจะ สวยสมราคาตามที่ท่านผู้เฒ่า คนนี้ เขาบอกว่าของเขาเจ๋งแท้แน่นอนเรามาดูกันเลยนะครับ ดูจาก รูปพรรณสันฐานนี่นะครับก็ แน่นอนเลยนะครับนี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับวัดระฆัง นะครับพิมพ์พระประธานพิมพ์ใหญ่แน่นอนนะครับ นี่เลยตรงเป๊ะเลยนะครับ พิมพ์นี้ได้ถูกพิมพ์เป๊ะๆขยายดูเนื้อหน่อยนะครับ โอ้อันนี้เดี๋ยวขยายทีนึง นี่ดูกันจะๆเลย นะครับ องค์นี้ขยายแล้ว เขาบอกว่าของเขานี่เป็นพิมพ์ บางขุนพรหมโอ้โหนี่ไงครับบางขุนพรหม มีขี้กรุมีขี้กรุ เกศบัดเฉียงนะครับ ซุ้มงอม้วนเข้าโอ้ นี่นะครับโอ้โหซุ้มเป็นข้อป้องอ้อยคลาสสิกคลาสสิก นะครับโอ้ นี่มีอะไรมวลสารครับ มี กระเบื้องกำแพงเพชรมี พวกหยก นะครับพวกหิน มีรอยยุบแยกย่นหนอนด้นปูตายมี นะครับโอ้โหร่องรอยของความเก่านี่โอ้โหข้างหลังนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับท่าน โอ้โหมวลสารนะครับมวลสารโอ้ เม็ดดำเม็ดแดงว่า108ผงพุทธคุณ นะครับเศษก้านธูป นะครับโอ้โหมวลสารถือว่าแน่นนะครับ อันนี้เป็นของดูแล้วก็จะต้องเป็นของวัดบางขุนพรหม นะครับพิจารณาดูก็มีขี้กุนะครับมีขี้กุเกราะแล้วก็มี ขี้กุก็จะเป็นคราบจางๆนะครับทั่วองค์เลยนะครับ อันนี้จะเป็นอื่นซะไม่ได้นะครับ หรือเพื่อนๆดูแล้วเห็นเป็นอะไรครับ เป็นวัดระฆังหรือเปล่า วัดระฆังฝากกรุที่บางขุนพรหมที่เขาเรียกว่าสมเด็จสองคลองหรือเปล่านะครับ เอาช่วยพิจารณาดีนี่ เป็นไงครับมีรอยหนอนด้นยุบแยกย่นนะครับ นี่โอ้โห ดูมวลสารแล้วประทับใจจริงๆเลยครับพระองค์นี้ นี่จะเห็นรอยขี้กรุบางๆนะครับเป็นฟองเต้าหู้บางๆผิวนี่ใช้ได้เลยนะครับอันนี้บ่งบอกว่าเป็นพระกรุนะครับเป็นพระกรุแต่ว่า ขี้กรุนี่ก็กระจายทั่วองค์นะครับ ผิวนะครับผิวพรรณวรรณะอมเหลืองนะครับ ผิวเหลืองๆส่วนเนื้อบางส่วนนี้ก็เป็นสีขาวนะครับเป็นสีขาวอม เหลืองอมเทานะครับ คราบฝ้านี่สวยนะครับสวยงามที่สุดนะครับพระองค์นี้ ดูแล้วประทับใจนะครับดูแล้วประทับใจนะครับ ดูเนื้อในนะครับ ส่วนที่เห็นดำๆนี่ก็เป็นพวกคราบต่างๆนะครับคราบ อาจจะเป็นคราบ อะไรลาลักอะไรหรือเป็นความเก่าหรือเป็น ส่วนที่สัมผัสกับกรุ หรือยังไงก็พระไปร้อยๆปีก็จะต้องผ่านประสบการณ์ผ่านอะไรมาเยอะแยะใช่ครับนี่ดูขี้กุครับขี้กุ นี่เห็นเป็นฟองเต้าหู้เลยนะครับเนี่ยตรงเศียรพระเนี่ย เป็นไงครับท่านเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ ถ้าชอบใจนะครับ2.5 ล้านนะครับ พระองค์นี้นะครับของท่านผู้เฒ่านะครับ ผู้เฒ่าคนนี้ก็เป็นผู้ที่เรียกว่า มีหน้ามีตานะครับอยู่ใน แถว บ้านผมนะครับเป็นผู้ที่กว้างขวางคนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นการที่ ท่านจะมีพระสักองค์หนึ่งแล้วก็มาให้ผมไลฟ์เนี่ยนะครับให้ผมลง YouTube นี่ก็แน่นอนว่า ท่านก็คงจะต้องไม่ทำให้เสียชื่อท่านแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ2.5 ล้านบาทนะครับไม่ใช่2.5 ล้านอื่นนะครับ2.5 ล้านบาทไทยนะครับ ก็นะครับติดต่อมาได้เลยคอมเมนต์มาเลยว่า อยากได้พระองค์นี้อยากจะเช่าบูชานะครับ ผมยินดีนะครับที่จะเป็นสื่อกลางประสานงานให้นะครับรวมทั้งท่านอื่นๆด้วยนะครับท่านไหนที่อยากจะให้ผม เป็นสื่อกลางเกี่ยวกับเรื่องการเช่าซื้อขายพระก็ ผมก็ยินดีนะครับแต่ก่อนอื่นก็ขอฝากองค์นี้เอาไว้สักหนึ่งองค์นะครับ2.5 ล้านนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ แต่ต้องขอบอกซะก่อนนะครับว่าพระองค์นี้ เป็นพระที่ ท่านผู้เฒ่าในชุมชนผมเนี่ย ที่ผมก็ได้ รู้จักมักคุ้นกับท่านเป็นอย่างดีท่านก็ได้ วาน ผมท่านก็ไหว้วานผมว่าให้ช่วยเป็นธุระให้ท่านหน่อยนะครับ ก็เพราะนั้นคลิปนี้ก็ คงจะเป็นคลิปที่พิเศษสุด นะครับแตกต่างจากคลิปอื่นๆนะครับ เพราะถ้าเกิดว่า ยังไงก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับว่าคลิปนี้มาแปลกนะครับ เป็นเพราะว่า ช่วยเหลือครับช่วยเหลือพรรคพวกกันนะครับ เผื่อว่าถ้าเกิดว่าใคร เข้าตาท่านผู้ใดแล้วก็ใครสนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับราคานี้นะครับไม่มีขึ้นนะครับ ไม่มีการขึ้นราคานะครับ ยืนอยู่ที่2.8 ล้าน2.5 ล้านครับ2.5 ล้านครับ ดูดิครับสมราคาแค่ไหนครับมวลสารจัดเต็มครับ มวลสารจัดเต็มครับ อันนี้บางขุนพรหมนะครับมีขี้กรุให้เห็นเป็นกระยอมกระยอมนะครับ ส่วนพระองค์นี้จะ อย่างไรนะครับก็ให้พิจารณาดูจากที่ผม ไลฟ์ให้ท่านชมแล้วก็อาจจะมาดูของกันนะครับดูของจริงนะครับถ้าเกิดสนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับที่ผมนี่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็ขอกราบลาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ช่วยกดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ